สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Today Living นะคะทางช่อง True ศูนย์แปด แห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะสอนมีเรื่องราวดีๆเป็นการอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆในการดูแลตัวเองที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลยไปพบกันในช่วง Well Living ค่ะ พูดถึงปัญหาที่คนยุคนี้มักจะกลุ้มอกกลุ้มใจกันมากๆนะคะนั่นก็คือไขมันส่วนเกินที่มาสะสมตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขานะคะเอวพุงหน้าท้องสะโพกเนี่ยค่ะซึ่งหลายๆคนบ่นให้ได้ยินกันว่าเวลาไขมันเหล่านี้มามาง่ายเหลือเกินนะคะเผลอกินเยอะไปนิดเดียวลืมออกกำลังกายไปแป๊บเดียวโอ้โหไขมันมาสิงสถิตอยู่ตามร่างกายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมารู้อีกทีตอนไหนรู้ไหมคะตอนมีคนทักแล้วหรือตอนไปใส่ชุดเสื้อผ้าเดิมๆเอ๊ะทำไมเคยใส่ได้กลายเป็นคับติ้วใส่ไม่ได้ไปซะแล้วซะอย่างนั้นนะคะซึ่งกว่าเราจะรู้ตัวแบบนี้สอนว่ามันก็สายเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราอยากจะมาอัปเดตเทรนด์หนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นวิธีในการต่อสู้เอาชนะความอ้วนที่มาแปลกแต่ว่าน่าสนใจและเขาบอกว่าได้ผลดีมากๆเลยจะเป็นยังไงไปพบกับแขกรับเชิญของสอนในช่วงนี้กันค่ะ และแขกรับเชิญที่จะมาแชร์เรื่องของเทรนด์ใหม่ในการต่อสู้กับปัญหาเรื่องความอ้วนในวันนี้นะคะก็คือน้องลีน่าภัคณัทค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เมื่อกี้เห็นเดินมาน้องเขาเดินมาจากมุมนู้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเดินมาตัวกระจิ๊ดเดียวอ่ะ
โอ้ยแต่ว่าลีน่าเป็นคนตัวเล็ก แต่ว่าลีน่าก็มีปัญหาเรื่องความอ้วนเหมือนกันค่ะ
เหรอคะ
เอาเอาง่ายๆคือเล่าแค่ว่าคุณแม่เป็นคนที่หุ่นสูงร้อยห้าสิบนะคะ
ทำไม
แต่ว่าหนักแปดสิบสาม
ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าตอนที่คุณแม่ยังไม่ได้ท้องลีน่าคือคุณแม่ก็หุ่นดีมาก
แต่ เหรออุ้ยอย่างนี้ต้องระวังเนอะ
พอหลังจากท้องปุ๊บก็คือใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นลีน่าก็ต้องระวังตั้งแต่ตอนนี้เลย
แล้วพูดถึงเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะคะเคยมีซ่อนอ้วนไว้บ้างไหมอดีต
ซ่อนอ้วนตลอด ตอนนี้แบบไม่ไม่ค่อยซ่อนแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยซ่อนอ้วนมาก คือลีน่าเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ แต่ว่าหุ่นเนี่ยคือจะเป็นคนที่แขนขาใหญ่
อ๋อ
แล้วจะออกแก้ม ออกสะโพกอะไรเงี้ยออกพุง
โอ้หลายคนเป็นอย่างนี้เนอะ
แล้วก็คือลีน่าจะเป็นคนที่หน้าท้องตรงตรงหน้าท้องตรงสะดือเนี่ยค่ะไม่มี แต่ว่าจะเป็นคนที่มีข้างบนตรงช่วงนี้
ค่ะ แต่พูดถึงวิธีการต่อสู้กับความอ้วนเนี่ยนะคะจริงๆมีหลายแบบมากเลยเนอะอย่างบางคนก็อาจจะเลือกทานอาหารเสริมนะคะบางคนก็ทานยาลดความอ้วนเลยเล่นแบบ
ค่ะ
hardcore บางคนอดอาหารลดอาหารควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายคือมีหลากหลายรูปแบบแต่คุณผู้ชมค่ะวิธีที่น้องลีน่าเลือกใช้ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่แปลกเก๋ไม่เหมือนใครไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่เห็นบอกว่าได้ผลที่ชะงัดมาก
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าคือจะบอกว่าก่อนที่ลีน่าจะมาเจอวิธีนี้นะคะวิธีที่พี่ลูกศรพูดเนี่ยลีน่าทำมาหมดแล้วแม้กระทั่งไปฉีดลดไขมันเฉพาะจุดก็ทำมาแล้วทานทานยาลดความอ้วนจนเข้าโรงพยาบาลก็เป็นมาแล้ว
คืออะไรคะ ค่ะ อะไรบ้าง อืม ค่ะ เหรออาการเป็นไงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลคะ
ชีพจรเต้นถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อะค่ะ ตอนนี้ก็คือหยุดทาน พอหยุดทานก็โยโย่ขึ้นมา แต่พอลีน่ามาเจอกับตัวตัวที่เป็นแผ่นแปะ
แผ่นแปะ
แผ่นแปะบางคนจะบอกว่างงอุ้ยแผ่นแปะถ้าอย่างนี้แปะแล้วจะลงได้มันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
แผ่นแปะนี่ฟังดูเหมือนแก้ปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยปวดฟันอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าเราไม่ต้องแปะในส่วนที่เราอยากจะลดนะคะคือมันพิเศษตรงที่ว่าเขาให้แปะแค่ที่เดียวคือตรงสะดือเท่านั้น
เฮ้ย แผ่นแปะสะดือลดความอ้วนเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะบอกแล้วว่าแปลกจริงๆ
ใช่ค่ะ
ให้น้องลีน่าเล่าหลักการให้เราฟังดีกว่าเราจะได้ไม่เชยพี่จะได้อัปเดตนิดนึงว่ามันคืออะไร
ค่ะ คืออันเนี้ยคืออันเนี้ยคือคุณหมอที่เป็นคนคิดค้นนะคะตัวแผ่นแปะนี้เนี่ยก็คือจะมาจากวัดเส้าหลินคุณหมอจากวัดเส้าหลินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้วิธีการลดความอ้วนในหลักของการปรับสมดุลในร่างกายก็คือเป็นการปรับหยินหยางในร่างกายของเรา
ฮะ โอ้โห อ๋อตามหลักแพทย์แผนจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะเป็นการดูแลสุขภาพไปด้วยเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับสมดุลได้เท่ากันแล้วพอดูแลสุขภาพสุขภาพคนดีขึ้นแล้วเรื่องความผอมมันก็เลยตามมา
อืม อ๋อพี่อยากเห็นหน้าตาจังเลยอ่ะขอดูนิดนึงได้ไหมแอบเอามาหรือเปล่าคะ
นั่นแหละค่ะ หน้าตาของมันนะคะคือนึกถึงแผ่นกอเอียะนะคะมันจะเหมือนกันมันจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าไม่ต้องปวดตรงไหนแล้วแปะตรงนั้นนะคะอันนี้คือจะเป็นแผ่นนี่แบบนี้
อ๋อเหรอเหรอเออขอดูข้างในหน่อย ค่ะ ทำไมต้องแปะที่สะดือคะ
เพราะว่าคือจุดศูนย์รวมของประสาททั้งหมดอะค่ะจะอยู่ตรงสะดือเพราะฉะนั้นเนี่ยแปะไปตรงสะดือมันสามารถที่จะดูดซึมแล้วก็ไปเลี้ยงจนถึงสมองจนถึงทุกอย่างในส่วนของร่างกายของเราทั้งหมดในนี้นะคะจะเป็นสมุนไพรรวมห้าชนิดซึ่งเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการสลายไขมันทั้งหมดนะคะเราไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
เรามีอะไรบ้างคะ
มีตังกุยนะคะที่ช่วยในเรื่องแบบว่าสลายไขมันการขับถ่ายนะคะตังกุยมีซานเจ้ามีโปหยุนตัวมีโกดสอแล้วก็โกดน้ำเต้าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทั้งหมดครอบคลุมเลยเกี่ยวกับเรื่องการสลายไขมันทั้งตัวอีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยในการเรียกน้ำย่อยทำให้ระบบการทำงานการเรียกว่าการย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการดีท็อกของเสียออกจากร่างกายด้วยและยิ่งใครที่เป็นคนท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าเป็นคนที่ธาตุแข็งเป็นคนที่ถ่ายยากแบบนี้ค่ะตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อ ได้สรรพคุณของยาจีนนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
แต่ไม่ต้องทานเข้าไปแปะไว้แบบนี้
ถูกต้องค่ะ
น้องลีน่าค่ะบอกวิธีใช้นิดนึงได้ไหมคะพี่สนใจมากเลย
วิธีใช้นะคะคือในนี้เนี่ยค่ะอันนี้คือยังยังยังแปะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่บดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีตัวน้ำยาตัวนี้นะคะเพื่อให้มาละลายกับตัวสมุนไพรเนี่ยค่ะเพื่อให้มันดูดซึม
เอาแล้วล่ะคะ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อใช่เขาเรียกว่าเป็นตัวทำละลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อให้มันดูดซึมเข้าไปนะคะ
อืมสะดวกดีนะคะ
แล้วก็คือวิธีการแปะนะคะคือตื่นเช้ามาอาบน้ำเช็ดตัวแห้งแล้วเราก็ทำแบบนี้เราก็แปะไว้ตรงที่สะดือ
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงคือเราจะรู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลายและยิ่งเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบนี้เราจะรู้สึก
อ่า โอ้ชื่นใจอ่ะพี่ชอบอ่ะ
ผ่อนคลายไปด้วยใช
เหมือนอ่โรมาเทอราปีคุณผู้ชมคะคือมันหอมมากอ่ะเสร็จปุ๊บอย่างนี้ก็แปะเข้าไปโดยเอาตัวนี้ตัวนี้เขามีสกอตเทปเหมือนเป็นกาวให้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะปิดไว้ตรงสะดือ ใช่แล้วค่ะคือถ้าสมมุติว่าคุณเดินเหินปกติมันก็จะเหมือนคุณออกกำลังกายไปด้วยแล้วถ้ายิ่งคุณไปออกกำลังกายมันก็จะยิ่ง
ค่ะ ออกฤทธิ์ดีขึ้น
เบิ้ลเป็นสองเท่าใช่
น้องลีน่าค่ะจากประสบการณ์ลีน่าเองเนี่ยได้ผลเร็วไหมผลที่ได้เป็นยังไงบ้าง
คือลีน่านะคะแปะสมมุติว่าแปะแผ่นแรกไปเนี่ยวันแรกที่เราจะรู้สึกเลยก็คือเราสังเกตได้จากการขับถ่ายอุ้ยทำไมเราขับถ่ายดีขึ้นรู้สึกว่ามันแบบท้องเรารู้สึกว่าโล่งวันนี้รู้สึกแบบทานเข้าไปเท่าไหร่ก็ขับถ่ายออกมาหมดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ประมาณสามวันประมาณสามวันนะคะใครที่บอกว่าเออเป็นเซลลูไลท์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มสลายแล้วก็จะเริ่มมีเหงื่อ
ค่ะ ระบบเผาผลาญมันทำงานเต็มประสิทธิภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะระบบถูกต้องค่ะแล้วก็
อืม
ห้าวันคือในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีห้าแผ่น
อ๋อค่ะค่ะ
เขาบอกไว้เลยนะคะที่ห้าวันเนี่ยห้าแผ่นเนี่ยคือก่อนที่คุณจะแปะคุณวัดรอบเอวไว้
อืม
แล้วหลังจากนั้นอีกห้าวันคุณมาวัดรอบเอวแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูว่าลงไปเท่าไหร่
โดยไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างอื่นเลยคือต้องควบคุมหรือลดอาหารอะไรบ้าง
โดยไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะและอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ลีน่าได้ผลได้ได้มากับตัวคือรู้สึกว่าเราทานน้อยลง
อืมเพราะว่า
แต่ว่ามันไม่มีการไปกดประสาทอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะมันแค่แปะ
คือเราแปะแค่จุดสะดืออย่างเดียวแต่เวลาไขมันลดนี่ลดทั้งตัวทุกส่วนเหรอคะ
ใช่ค่ะมันจะมันจะเผาผลาญแล้วมันจะสลายไปทั้งตัวเพราะว่ามันจะเข้าไปทำหน้าที่ตามหน้าที่ของมันเลยของสมุนไพรของมันคือไปสลายไขมันแต่ว่ามันก็จะเข้าในการดูดซึมทางทางผ่านทางนี้เพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ ผ่านทางนี้ไม่ใช่ว่าแปะตรงนี้แล้วหน้าท้องลงอย่างเดียวคือต้นแขนต้นขาอะไรก็ค่อย
ไม่ค่ะ คือมันจะคือสิ่งแรกที่จะเห็นนะคือหน้าท้องตรงเอวคอดเพราะว่ามันเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเข้ามาดูปุ๊บ
ๆอื ม อืม สารมันดูดซึมไปได้ใกล้สุดเร็วสุด
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติเข้ามาดูปุ๊บเอวเราไม่มีไขมันเขาก็จะไปทำหน้าที่ส่วนต่างๆของเขา
ค่ะ โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
นั่นแหละค่ะมันก็เลยแบบพิเศษตรงนี้
พี่ว่า อันนี้ต้องโดนใจเลยไหมคะคนที่เอวใหญ่ๆอะเอวหนาๆมีพุงอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเร็วสุดสำหรับจุดนั้นเลยนะ
ค่ะ แต่ว่าจะโดนใจกว่านี้ก็คือจะเป็นคุณแม่หลังคลอดสามารถที่จะแปะไปด้วยแล้วก็ให้นมบุตรไปได้ด้วยเพราะว่าเราไม่มีสารอันตรายใดๆที่จะส่งผลต่อบุตรอีกอย่างหนึ่งคือได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยเพราะว่ามันทำให้เลือดลมของเรามันไหลเวียนดีด้วย
อ๋อ อ๋อเอาละค่ะแม้สงสัยตัวนี้เขาชื่ออะไรคะเนี่ยแอบอ่านชื่อ
หลิวซีค่ะหลิวซี
เรียกว่าคุณผู้ชมค่ะเกิดเป็นคนยุคนี้โชคดีจริงๆมีอะไรใหม่ๆถูกพัฒนาถูกคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะศาสตร์อย่างการแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้นะเขามีมาเป็นร้อยเป็นพันปีนะคะเพียงแต่มาในรูปแบบที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ให้ใช้ประโยชน์ได้ง่ายแบบนี้คุณผู้ชมต้องนำไปใช้ประโยชน์กันนะคะไม่งั้นน่าเสียดายแย่ที่แพทย์จีนอุตส่าห์คิดค้นขึ้นมาเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วโอ้ยแต่ตอนนี้สินค้าขายดี
ราคาสูงไหมอย่างห้าแผ่นนี่
คือแผ่นแปะนี้นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยห้าแผ่นเนี่ยจะขายอยู่ที่หนึ่งกล่อง หนึ่งพัน บาทแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในรายการนี้เราสี่สิบสายนะคะวันนี้แผ่นแปะหลิวซีปกติแล้วเนี่ยสี่กล่อง สี่พัน บาทเหลือเพียงแค่
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท
ได้สี่กล่อง
ได้สี่กล่อง
ก็คือยี่สิบชิ้นถูกไหมคะแปะได้ยี่สิบวันแล้วต้องแปะให้ติดกันเลยไหมคะยี่สิบวัน
ใช่แล้วค่ะ แล้วแต่เราเลยลีน่าเป็นคนหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าร่างกายของเราเริ่มเริ่มแบบว่าทำงานได้เป็นปกติแล้วลีน่าก็เริ่มแปะวันเว้นวันไม่มีการโยโย่อะไรทั้งสิ้นเพราะเราไม่ได้รับประทานอะไรเข้าไปนะคะแต่วันนี้สี่สิบสายแรกรับฟรีอีกหนึ่งกล่องเป็นห้ากล่อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ห้ากล่อง สองพันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวคำนวณเร็วๆพี่เป็นแม่บ้านมัธยัสถ์พี่คำนวณทุกอย่างเท่ากับกล่องละห้าร้อยโอ้โหสบายใจเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าโทรมาเป็นสี่สิบเอ่อเป็นสายที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยคือต้องซื้อกล่องละ หนึ่งพัน บาท
งั้นรีบบอกเบอร์ก่อนผู้ชมจะได้ฉกฉวยกันนะคะ
ศูนย์สองค่ะ
เบอร์ค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่สี่ นะคะ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่สี่ รีบโทรมาจับจองไว้เลยนะคะแผ่นแปะหลิวซีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ต้อง
อืม
ทานอะไรเข้าไปและอีกอย่างหนึ่งเป็นการคิดค้นจากแพทย์จากวัดเส้าหลินด้วยนะคะ
อืม ชอบอะฟังแล้วชอบมากเลย คือโดยส่วนตัวเป็นคนเชื่อเรื่องสมุนไพร โดยเฉพาะเรื่องแพทย์แผนจีนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไงคะคุณแม่ปูพื้นมาดี
ค่ะ ลีน่าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ก็เลย เนาะก็เลยรู้สึกว่านี่แหละค่ะเป็นประโยชน์ดีๆที่คนยุคใหม่เอาไปใช้ได้นะคะ คุณผู้ชมที่ไม่อยากตกเทรนด์และอยากจะดูแลหุ่นแบบง่ายๆ ก็ลองเอาวิธีที่น้องลีน่าแนะนำไปใช้กันดู วันนี้ขอบคุณลีน่ามากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆกับ Centara Grand ลาดพร้าวนะคะ ใครที่อยากจะแวะเวียนมาที่โรงแรมนี้ขอบอกเลยว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นของ Lobster ติ่มซำที่ภัตตาคารอาหารจีน Dynasty มื้อกลางวันนะคะ ส่วนมื้อกลางคืนมีโปรโมชั่น Scallop ที่ห้องอาหาร Blue Sky Bar and Restaurant ค่ะ แวะกันมาได้นะคะ ช่วงหน้าค่ะ คุณอุ๋ยมณีรัตน์มีเรื่องราวดีๆนะคะ ทั้งเรื่องของเมนูอาหารที่น่าสนใจรวมไปถึงความสามารถของเด็กไทยด้วย ไปชมกันเลยค่ะ